ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์ พระคมสันอุควาโทโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ที่เราจะได้ร่วมกันกล่าวคำถวาย รัตนบุปผาเพื่อบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์เดี๋ยวให้เราได้หลับตารวมใจกัน ให้ปรับร่างกายเราให้สบายสบาย ทำความรู้สึกของร่างกายเราให้สบายสบาย แล้วเราก็ปรับอารมณ์เราปรับความรู้สึกเราให้สบายสบายด้วย ทำความรู้สึกของเราเนี่ยให้สบายสบาย อารมณ์ดีอารมณ์สบาย ต้องสบายสบายนะ แล้วเราก็ทิ้งทุกอย่างเลย สิ่งใดก็ตามที่จะมาเหนี่ยวรั้งใจเราเนี่ย สิ่งใดก็ตามที่จะมาขวางกั้นจิตใจเราให้ใจเราหยุดนิ่งเนี่ย เราทิ้งให้หมดเลย ความกังวลใจความรำคาญใจ ความหงุดหงิดใจ สิ่งใดก็ตามที่ทำให้ใจขุ่นมัวเราทิ้งให้หมดเลย เราเนี่ยจะให้ใจหยุดนิ่งๆที่ศูนย์กลางกาย เวลาที่เราสูดลมหายใจเข้าไปลึกๆเนี่ย ความเย็นของลมหายใจสิ้นสุดอยู่ตรงไหนเรานึกเอาตรงนั้นแหละเป็นที่ตั้งของใจ หรือถ้าเกิดเราไม่ถนัดเอาใจไว้ที่กลางท้องนะเรานึกเอาสักที่หนึ่ง ที่ไหนก็ได้ที่เราสบายใจเราวางใจตรงไหนสบายใจตรงไหนก็เอาตรงนั้นแหละ แล้วก็ประคับประคองนิ่งๆสบายๆวางใจนิ่งๆสบายๆ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ ลำดับต่อไปจะเป็นพิธีกล่าวคำถวายรัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์สำหรับผู้แทนนำกล่าวถวายในวันนี้คือกัลยาณมิตรทัศนาพันพุ่มเรียนเชิญค่ะหันธรรมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปภาคณมการังกะโรมะเส นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิมานิมะยังภันเต
อิมานิมะยังภันเต
รัตนบุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโนภันเต
สาธุโนภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
รัตนบุปผานิ
รัตนบุปผานิ
สะปะริวารานิ
สะปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีฆรตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
นิพพานายะจะ
นิพพานายะจะ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่พระภิกษุสงฆ์
แด่พระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
ขอพระภิกษุสงฆ์
จงรับ
จงรับ
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
รัตนบุปผาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมด้วยบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
เพื่อความสุข
เพื่อความสุข
เพื่อมรรคผลนิพพาน
เพื่อมรรคผลนิพพาน
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ตลอดกาลนานเทอญ
ตลอดกาลนานเทอญ
ก็ขออนุโมทนาบุญ กับผู้มีบุญทุกๆท่านนะก็วันนี้ก็มีเรื่องเล่าเรื่องหนึ่งแล้วกันนะเป็นเรื่องของ น้องชายของพระสารีบุตร ซึ่ง ชาติเนี่ยท่านก็ตามพระสารีบุตรเนี่ยมาบวชแล้วก็ได้เป็นบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ด้วย สาเหตุที่ท่านได้มาเกิดในตระกูลนี้เนี่ยแล้วก็ได้บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์ คือท่านบรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์เนี่ยตั้งแต่ยังเป็นสามเณรอยู่ คือในอดีตชาติก่อนจะมาถึงอดีตชาตินี้นะท่านก็ได้สั่งสมบุญบารมีมาเยอะเหมือนกัน ก็ได้มาเกิดอยู่ในตระกูลที่ดีเลยแล้วก็เมื่อโตเป็นหนุ่มเนี่ยก็ได้ไปฟังธรรมพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในยุคนั้นเนี่ยพระสัมมาสัมพุทธเจ้าชื่อว่าพระสิทธัตถะสัมมาสัมพุทธเจ้านะ พอฟังธรรมก็เกิดความเลื่อมใสนะ จะทำยังไงดีนะถึงจะสามารถทำบุญ สามารถสั่งสมบุญสร้างบารมีได้ ก็เลยได้จัดวัตถุอันควรที่แก่สมณะบริโภคเนี่ยก็ถวาย แล้วนอกจากนั้นเนี่ยก็เอาดอกมะลิเนี่ยเอาดอกไม้มาบูชาพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ในขณะที่เอามาบูชานะก็เอาดอกไม้อื่นๆมาร่วมด้วยนะ พอจะไปถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็เกิดความอัศจรรย์อย่างหนึ่ง ก็คือดอกไม้เนี่ยลอยขึ้นมานะลอยขึ้นมาอยู่กลางอากาศ จนพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยพระสิทธัตถะสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยก็ได้พยากรณ์ไว้เลยว่า มนุษย์หนุ่มคนนี้เนี่ยชายหนุ่มคนนี้เนี่ยจะได้เป็นยังไงบ้างในอนาคต ซึ่ง ก็ได้กล่าวเอาไว้ว่าจะได้เกิดอยู่ในเทวโลกเนี่ยโอ้เป็นสหายของเทวดา มากมายเนี่ยมีวิมานทองแก้วทั้งวิมานทองวิมานแก้วเนี่ย รวมถึง74ครั้งนะแล้วก็ได้เป็นพระราชาอีก300ครั้ง แล้วก็จะได้เป็นพระเจ้าจักรพรรดิอีก75ครั้งโอ้นี่ดอกบูชาดอกไม้เพียงแค่ครั้งเดียว หลังจากนั้นท่านก็เวียนว่ายตายเกิดไม่เคยไปสู่ประตูอบาย แต่ก็เวียนว่ายตายเกิดตามที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้พยากรณ์เอาไว้ แล้วก็เป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีตามลดหลั่นตามกำลังบุญมาเรื่อยๆจนมาในชาตินี้นะก็ได้เกิดอยู่ใน เป็นน้องชายของพระสารีบุตรแล้วก็ได้ตามออกบวชตั้งแต่เป็นสามเณร นะหลังจากที่ พระสารีบุตรปรินิพพานเนี่ยท่านก็ได้เอา พระธาตุของพระสารีบุตรเนี่ยไปน้อมถวายใส่บาตรเนี่ยก็ไปถวายพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ก็ชื่นชมในเรื่องราวทั้งหมดเนี่ยเราจะเห็นได้ว่าการบูชาแม้เพียงนิดน้อยเนี่ยแต่อานิสงส์นั้นมากมายมหาศาล วันนี้ก็ขออนุโมทนาบุญกับทุกๆท่านเนี่ยนะที่ได้มาร่วมกัน เอาดอกไม้เนี่ยมาบูชาพระมหาธรรมกายเจดีย์ก็ขออนุโมทนาบุญพร้อมกับจะได้ขออำนวยอวยพร โดยอาราธนาบารมีธรรมแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายพระอรหันตเจ้าทั้งปวง ตลอดจนบุญบารมีของมหาปูชนียาจารย์และบุญบารมี ที่ทุกท่านได้สั่งสมมาด้วยดีแล้วในอดีตปัจจุบันและก็จะได้สั่งสมในอนาคต ขอให้บุญบารมีทั้งหลายเหล่านี้ประมวลรวมกันเข้าให้มีฤทธิ์มีเดชมีอำนาจส่งผลดลบันดาลอภิบาลปกป้องคุ้มครองและรักษาให้ทุกๆท่านจะเดินทางไปที่ใดให้สะดวกให้ปลอดภัยให้มีมหาโชคมหาลาภมหาสมบัติให้ทรัพย์สมบัติไหลมาเทมาจากทุกทิศทั่วทางให้ได้ที่สุดแห่งรูปสมบัติทรัพย์สมบัติคุณสมบัติบริวารสมบัติลาภยศสรรเสริญสุขและได้บรรลุมรรคผลนิพพาน ปฏิบัติธรรมก็ขอให้เข้าถึงพระธรรมกายได้โดยง่ายให้ได้ติดตามตามติดหลวงปู่หลวงพ่อคุณยายไปสร้างบุญสร้างบารมีทุกภพทุกชาติตราบวันถึงที่สุดแห่งธรรมเธอ เราตั้งใจบูชาพระกันนะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ พุทโธเมนาโถพระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งของเราสวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ ธัมโมเมนาโถพระธรรมเป็นที่พึ่งของเรา สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สังโฆเมนาโถพระสงฆ์เป็นที่พึ่งของเรา
ขอเรียนเชิญทุกท่านตั้งใจกราบพระอาจารย์ พระคมสันอุควาโทโดยพร้อมเพรียงกันนะคะ กราบ กราบ กราบ
ขอให้ทุกท่านเดี๋ยวเราอยู่ร่วมเวียนประทักษิณด้วยกันกันนะ